เรียนคุณครูที่เคารพ วันนี้ทางกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเครปเค้กสีม่วงจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ และกะหล่ำปลีม่วง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เครปเป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งนิยมบริโภคเป็นของหวานและอาหารว่าง ลักษณะของเครปเค้กจะแตกต่างกันไปตามประเภท ขึ้นอยู่กับกรรมวิธี มีทั้งเครปเย็น เครปกรอบ การนำมาซ้อนๆกันหลายชั้นเรียกว่าเครปเค้ก มีวิธีการที่ทำง่ายโดยไม่ต้องใช้เตาอบ สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนประกอบของเนื้อแป้งเครปจะใช้แป้งสาลีเป็นส่วนประกอบและอื่นๆ เช่น น้ำตาล ไข่ไก่ นมสด เป็นต้น การใช้สีผสมอาหารเพื่อแต่งสีของผลิตภัณฑ์อาหาร เนื่องจากทำให้อาหารมีสีที่น่ารับประทาน ส่งผลต่ออิทธิพลในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค การใช้สีผสมอาหารประเภทสังเคราะห์ หากใช้ในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้ก่ออันตรายได้ สีจากธรรมชาติซึ่งเป็นสีที่พบตามพืชผักผลไม้ทั่วไป มีความปลอดภัยกว่าสีสังเคราะห์ ทางกลุ่มของพวกเราจึงนำมาทำเป็นส่วนประกอบของแป้งเครปเค้กค่ะ
หากใช้สีผสมอาหารประเภทสังเคราะห์ในปริมาณที่มากเกินไป จะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร โรคกระเพาะ เป็นต้น
ข้าวไรซ์เบอร์รี่อุดมไปด้วยโฟเลต บำรุงร่างกาย บำรุงสายตา และต้านอนุมูลอิสระได้ดี บลูเบอร์รี่มีสารแอนโทไซยานิน อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส กะหล่ำปลีม่วงมีสารซัลเฟอร์ ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ได้ดี
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของแป้งเครปเค้กสีม่วงจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ และกะหล่ำปลีม่วง สอง เพื่อศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของบลูเบอร์รี่ในการทำแป้งเครปเค้ก สาม เพื่อศึกษาระดับความร้อนที่เหมาะสมในการทำแป้งเครปเค้กบลูเบอร์รี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ เพื่อศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการทำแป้งเครปเค้กบลูเบอร์รี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุปกรณ์ ตาชั่ง กระทะ ไม้พาย ตะแกรงร่อนแป้ง ตะกร้อตีแป้ง อุปกรณ์การตวงวัตถุดิบ ภาชนะใส่ส่วนผสม พลาสติกใส่แรปอาหาร วัตถุดิบ บลูเบอร์รี่ กะหล่ำปลีม่วง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สีผสมอาหาร แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัม นมสด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม นมข้นจืด หนึ่งร้อย กรัม ไข่ไก่ สาม ฟอง เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม การเตรียมแป้ง นำแป้ง หนึ่งร้อย กรัมไปร่อน ใส่ไข่ไก่ สาม ฟอง ใส่นมข้นจืด หนึ่งร้อย กรัม ใส่นมสด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ใส่เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ใส่น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมาตีให้เข้ากันและนำไปกรองค่ะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำสกัด นำวัตถุดิบทั้งสามชนิดไปชั่ง หนึ่งร้อย กรัม ในข้าวไรซ์เบอร์รี่จะนำไปต้มใส่น้ำ ห้าสิบ กรัม ส่วนบลูเบอร์รี่และกะหล่ำปลีม่วงนำไปปั่นใส่น้ำ ห้าสิบ กรัม นำน้ำสกัดที่ได้ไปกรองเอาแต่น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ
การทดลองที่ หนึ่ง ศึกษาทดลองเปรียบเทียบคุณภาพของแป้งเครปเค้ก อัตราส่วนแป้งน้ำสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่ กะหล่ำปลีม่วง และบลูเบอร์รี่ โดยการทดสอบคุณภาพของแป้งเครปเค้กที่ได้จากการผสมแป้งกับน้ำสกัดจากผักผลไม้ต่างๆ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับสีแป้งชุดควบคุมที่ได้ แล้วหาแป้งเครปเค้กจากสีสกัดจากผลไม้ต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับแป้งสีชุดควบคุมมากที่สุด ทดลองที่ หนึ่ง ภาพที่ หนึ่ง กราฟแสดงค่าเฉลี่ยของค่าความสว่าง เอช เอส บี บวกลบ เอส ดี สีน้ำเงินแป้งเครปเค้กจากชุดควบคุม สีส้มแป้งเครปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ สีเทาแป้งเครปจากบลูเบอร์รี่ สีเหลืองแป้งเครปจากกะหล่ำปลีม่วง ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าแป้งเครปจากบลูเบอร์รี่มีค่าที่มากที่สุด ภาพที่ สอง กราฟแสดงค่าเฉลี่ยคุณภาพแป้งเครปเค้กของผู้ชิมทุกช่วงวัย แป้งเครปเค้กจากบลูเบอร์รี่สีเทาใกล้เคียงกับแป้งเครปเค้กชุดควบคุมสีน้ำเงินมากที่สุด ภาพที่ สาม กราฟแสดงค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึง แป้งเครปเค้กจากข้าวไรซ์เบอร์รี่สีส้มมีค่าสูงที่สุด จากการทดลอง จากการทดสอบคุณภาพแป้งเครปเค้กพบว่าสีสกัดธรรมชาติสีม่วงจากบลูเบอร์รี่ให้สีม่วงที่ดีที่สุด ความเข้มสีสวยน่ารับประทาน จะนำไปศึกษาต่อในการทดลองที่สอง
การทดลองที่ สอง การทดสอบความเข้มข้นที่เหมาะสมของบลูเบอร์รี่โดยอัตราส่วนที่ใช้ได้ได้แก่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำแป้งเครปที่ได้นำมาทดสอบอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำแป้งเครปเค้ก ผลการทดลองที่ สอง ภาพที่ สี่ กราฟแสดงค่าเฉลี่ยของค่าความสว่าง เอช เอส บี บวกลบ เอส ดี สีน้ำเงินสูตรหนึ่งส่วนสี่ สูตรสีส้มหนึ่งส่วนสอง สูตรสีเทาสามส่วนสี่ สูตรสีเหลืองหนึ่ง สูตรสีฟ้าหนึ่งส่วนห้า สังเกตเห็นว่าสูตรสีฟ้าหนึ่งส่วนห้ามีค่ามากที่สุด ภาพที่ ห้า กราฟแสดงคะแนนเฉลี่ยของแป้งเครปเค้กรวมทุกช่วงวัย ภาพที่ หก กราฟแสดงค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึง สีน้ำเงินชุดควบคุม สีส้มบลูเบอร์รี่ สูตรน้ำหนึ่งส่วนสองจากบลูเบอร์รี่มีค่าใกล้เคียงกับชุดควบคุมมากที่สุด
จากการทดลอง จากการทดสอบคุณภาพแป้งเครปเค้กพบว่าแป้งกับน้ำสีสกัดจากบลูเบอร์รี่ที่เหมาะสม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สีม่วงสวยน่ารับประทาน เนื้อแป้งหนึบพอดี และจะนำไปศึกษาต่อในการทดลองที่สาม
การทดลองวัตถุประสงค์ที่ สาม เพื่อศึกษาระดับความร้อนที่เหมาะสมในการทำแป้งเครปเค้กบลูเบอร์รี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนำแป้งเครปเค้กไปทอดในระดับไฟอ่อน ไฟกลาง และไฟแรง จะได้แป้งเครปเค้กดังรูป
ผลการทดลองที่ สาม จากกราฟ กราฟแสดงค่าเฉลี่ยของค่าความสว่าง เอช เอส บี โดยมีข้อมูลกราฟดังนี้ โดยกราฟสีน้ำเงินจะมีค่าระดับไฟอ่อน กราฟสีส้มค่าระดับไฟกลาง และกราฟสีเทาเป็นค่าระดับไฟแรง จะเห็นได้ว่ากราฟสีส้มของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ย เอช เอส บี ที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด กราฟแสดงคะแนนเฉลี่ยความพึงพอใจ สี กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสของแป้งเครปเค้กรวมทุกช่วงวัย จะเห็นได้ว่ากราฟสีส้มของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ สี กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสของแป้งเครปเค้กรวมทุกช่วงวัยที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด กราฟแสดงค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึง จะเห็นได้ว่ากราฟสีส้มของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึงใกล้เคียงกันมากที่สุด
จากการทดลอง จากการทดสอบคุณภาพแป้งเครปเค้กพบว่าระดับความร้อนในการทอดแป้งเครปเค้กสีม่วงในระดับไฟกลางดีที่สุด โดยให้คุณภาพแป้งเครปเค้กความสุกแป้งพอดี เนื้อแป้งเรียบเนียนไม่มีรูพุน จะนำไปศึกษาต่อในการทดลองที่สี่
การทดลองวัตถุประสงค์ที่ สี่ เพื่อศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการทำแป้งเครปเค้กบลูเบอร์รี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนำไปทอดในระดับไฟกลาง ในระยะเวลา หนึ่งร้อย วินาที หนึ่งร้อยสิบ วินาที หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที และ หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาที จะได้แป้งเครปดังรูป ผลการทดลองที่ สี่ จากกราฟ กราฟแสดงค่าเฉลี่ยของค่าความสว่าง เอช เอส บี โดยมีข้อมูลกราฟดังนี้ โดยกราฟสีน้ำเงินจะเป็นค่าของเวลาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาที กราฟสีส้มจะเป็นค่าของเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที กราฟสีเทาจะเป็นค่าของเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที กราฟสีเหลืองจะเป็นค่าของเวลาที่ หนึ่งร้อยสิบ วินาที และกราฟสีฟ้าจะเป็นค่าของเวลา หนึ่งร้อย วินาที จะเห็นได้ว่ากราฟสีเทาของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ย เอช เอส บี ที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด กราฟแสดงค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ สี กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัส จะเห็นได้ว่ากราฟสีเทาที่เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ สี กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด กราฟแสดงค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึง จะเห็นได้ว่ากราฟสีเทาที่เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีของแป้งชุดควบคุมและบลูเบอร์รี่จะมีค่าเฉลี่ยการทนต่อแรงดึงที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด
จากการทดลอง จากการทดสอบคุณภาพแป้งเครปเค้กพบว่าระยะเวลาทอดแป้งเครปเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเหมาะสมที่สุด ความสุกแป้งพอดี ขอบแป้งไม่มีรอยไหม้ เนื้อแป้งไม่แข็งกระด้าง ผลการทดลอง การทดลองที่ หนึ่ง พบว่าอัตราส่วนระหว่างแป้งกับน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ อัตราส่วนแป้งกับน้ำสีสกัดจากกะหล่ำปลีม่วง แป้งกับน้ำสกัดจากบลูเบอร์รี่ในอัตราส่วนเดียวกัน พบว่ามีคุณภาพสีที่แตกต่างกัน เมื่อพิจารณาพบว่าอัตราส่วนแป้งกับน้ำสีสกัดจากบลูเบอร์รี่ให้ความเข้มสีที่ดีที่สุด ได้ค่าความสว่าง สาม ส่วน คือ เอส เอส บี โดยให้ค่าเฉลี่ยเป็น เอส ดี ดังนี้ การทนต่อแรงดึงให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี ความพึงพอใจโดยการทดสอบประสาทสัมผัสให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี สรุปผลการทดลอง การทดลองที่ สอง เพื่อศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของบลูเบอร์รี่ในการทำแป้งเครปเค้ก พบว่าอัตราส่วนของแป้งน้ำสกัดจากบลูเบอร์รี่ที่เหมาะสมคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเข้มสีสวยน่ารับประทานได้ค่าความสว่าง สาม ส่วนคือ เอช เอส บี โดยให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี การทนต่อแรงดึงให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี ความพึงพอใจโดยทดสอบประสาทสัมผัสให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี
สรุปผลการทดลองที่ สาม ผลการศึกษาพบว่าระดับความร้อนในการทอดแป้งเครปเค้กสีม่วงในระดับไฟกลางดีที่สุด โดยคุณภาพแป้งเครปเค้กความสุกของแป้งพอดี เนื้อแป้งเนียนไม่มีรูพรุน โดยให้ค่าความสว่าง เอช เอส บี ให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี การทนต่อแรงดึง ให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี และความพึงพอใจโดยทดสอบประสาทสัมผัส ให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี สีกลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัสดังนี้ สรุปผลการทดลองที่ สี่ ผลการศึกษาพบว่าระยะเวลาทอดแป้งเครปเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเหมาะสมที่สุด ความสุกแป้งพอดี ขอบแป้งไม่มีรอยไหม้ เนื้อแป้งไม่แข็งกระด้าง โดยให้ค่าความสว่าง เอช เอส บี ค่าเฉลี่ย เอส ดี การทนต่อแรงดึง ให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี และความพึงพอใจ โดยทดสอบประสาทสัมผัส ให้ค่าเฉลี่ย เอส ดี สีกลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัสดังนี้
ประโยชน์ หนึ่ง เพิ่มคุณประโยชน์ของเครปเค้กเพื่อให้มีประโยชน์ต่อร่างกายเพิ่มขึ้น สอง เพิ่มทางเลือกที่หลากหลายของแป้งเครปเค้กเพื่อไม่ให้เกิดความจำเจ สาม เพิ่มทางเลือกแก่ตนเองและผู้ที่สนใจสร้างรายได้และสร้างอาชีพ สี่ ได้เรียนรู้ถึงการใส่ใจส่วนประกอบให้เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นแป้งเครปเค้กก็สามารถมีประโยชน์ได้